ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ อี้แทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมพาผู้เสียหายถูกดอกเตอร์กำมะลอกับพวกหลอกไปทำงานต่างประเทศ ท่องเที่ยวและลงทุนฟาร์มเห็ด สูญกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ร้องพันตำรวจโทพงพิษอุปรโคตรรองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการ ห้า ปคม หลังถูกหลอกไปทำงานที่สหราชอาณาจักร ความเสียหายร่วม สิบ ล้าน พบว่ามีผู้เสียหายโดยประมาณ เจ็ดสิบ คน บางคนต้องลาออกจากงานประจำ โดยเสียเงินให้กับบริษัทนี้ไปคนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และไม่ได้ไปทำงานจริง บางกลุ่มถูกหลอกให้ซื้อทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศ สูญเงินรวมกว่า สี่สิบห้า ล้านบาท โดยบริษัทดังกล่าวดำเนินการจัดตั้งบริษัทโดยมีดร.หญิงรายหนึ่ง ซึ่งอาศัยในประเทศอังกฤษ กรณีดังกล่าวพบว่าเชื่อมโยงกับบริษัทของนายเต๋าลงทุนฟาร์มเห็ด ที่เคยหลอกลวงประชาชนไปลงทุนฟาร์มเห็ดมูลค่าความเสียหายหลาย หนึ่งร้อย ล้านบาท มีการแจ้งความไปที่กองบังคับการปราบปรามตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันนายเต๋าถูกตำรวจออกหมายแดงอินเตอร์โพลขณะหลบหนีอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแยกกลุ่มผู้เสียหายเพื่อสอบสวนหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป โจรใจบาปขโมยระฆังทองเหลืองวัดพระธาตุดอยม่วงคำ วัดชื่อดังเมืองลำปางหายไปสี่ใบ พบว่าหนึ่งในสี่ที่หายไปเป็นของดาราสาวซุปเปอร์สตาร์ที่ถวายให้วัดแห่งนี้ ขณะที่ผ่านมาวัดในหลายพื้นที่ของจังหวัดลำปางถูกโจรกรรมระฆัง ก๊อกน้ำในห้องน้ำวัดอย่างต่อเนื่อง โจรยังคงลอยนวล โดยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุม่วงคำเล่าว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดเปิดโล่ง รถสามารถเข้าออกได้สะดวก และยังมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่าเป็นประจำ พระสงฆ์ก็ไม่ได้เดินขึ้นไปบนพระธาตุทุกวัน จึงไม่ทราบว่าระฆังได้หายไปตอนไหน กระทั่งเช้านี้พระลูกวัดขึ้นไปบนพระธาตุสังเกตเห็นว่าระฆังทองเหลืองหายไป ซึ่งระฆังสองในสี่ใบที่หายไป มีชื่อของอ้ำพัชราภาและติ๋มทีวีพูลที่นำมาถวาย ตอนนี้ทางวัดนำเหล็กป้องอ้อยมาเชื่อมหนาขึ้นเป็นสองชั้น ไม่ให้ถอดออกง่ายๆเพื่อป้องกันการถูกขโมยซ้ำอีก ทหารหญิงอดีตนักแม่นปืนถูกสามีคบชู้กับเพื่อนทหารร้องกองทัพเงียบกริบ ทหารหญิงอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยกล่าวว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คลอดลูกสาวคนแรกได้ไม่กี่เดือน สามีก็จะอ้างว่าต้องไปราชการต่างจังหวัด เสาร์อาทิตย์เคยกลับบ้านก็ไม่กลับ และตนจับได้เรื่องผู้หญิงเป็นประจำ กระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มระแคะระคายว่าสามีติดผู้หญิงอื่น สงสัยว่าจะเป็นทหารหญิงคนหนึ่งยศสิบตรี ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเสมียนลูกน้องส่วนตัว รวบรวมหลักฐานฟ้องหย่าสามีและชู้ ศาลตัดสินให้ชนะ สั่งอดีตสามีจ่ายเงินชดเชยให้ หนึ่งล้านสองแสนบาท ส่วนชู้สั่งจ่ายเงินชดเชยให้ตน หกแสนบาท แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครจ่าย ส่วนเรื่องวินัยร้องเรียนไปทางต้นสังกัดไปเมื่อ ยี่สิบ กันยายนปีที่แล้ว ก่อนฟ้องศาลอีก แต่เรื่องเงียบไม่มีความคืบหน้าขณะที่กันจอมพลังกล่าวว่าหลังออกรายการโหนกระแสวันนี้ จะพาไปติดตามความคืบหน้าร้องเรียนทางวินัยที่กองบัญชาการกองทัพบก เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนท์นำไม้แผ่นไปทำทางเดินยกสูงให้ประชาชนตามชุมชนที่บ้านเรือนติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งช่วงน้ำทะเลหนุนสูง แม่น้ำเจ้าพระยาจะทะลักไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พร้อมกันนี้ก็ได้นำกระสอบทรายมาทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำ และช่วงเวลากลางคืนก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลคอยลงพื้นที่ตรวจสอบ เวลาน้ำทะเลหนุนสูง ขอฝากถึงเรือด่วนที่สัญจรในน้ำว่าให้ขับเรือช้าๆ เพราะประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจากคลื่นกระแสน้ำที่เรือวิ่งเวลาซัดเข้าฝั่งจะกระทบบ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหาย ระทึกกลางดึกเกิดไฟไหม้หอพักใจกลางเมืองมุกดาหารเสียหายทั้งห้อง คาดไฟฟ้าลัดวงจรแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่เกิดเหตุเป็นหอพักสูงสามชั้น บริเวณต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง เพลิงกำลังลุกไหม้ภายในห้อง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้น้ำฉีดเพื่อควบคุมเพลิงจึงสงบลงได้ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในห้องไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนห้องที่เกิดเหตุเสียหายหมดทั้งห้อง เนื่องจากเป็นสิ่งของประเภทไม้และเสื้อผ้าที่นอน สิ่งของตกแต่งที่ติดไฟง่าย คาดไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนห้องข้างเคียงพบเพียงมีอาการไอและรมควันบ้าง เอฟ ซี เจ้าเฉาก๊วยที่ดูข่าวทางทีวีเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีกราบไหว้หลวงพ่อปากแดง พร้อมถามหาเจ้าเฉาก๊วยที่ออกข่าวทางทีวีหลายช่อง ที่ตามแม่ค้าที่เป็นเจ้าของขายสินค้าในตลาดชุมชนของหลวงพ่อวัดปากแดง เวลาหิวก็จะเดินไปหาพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่เป็นประจำ เพื่อขอเงินไปซื้อขนมปัง โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีนำแบงค์ยี่สิบสองใบไปให้กับเจ้าเฉาก๊วย โดยมีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่วางแผงขายในตลาดชุมชนหลวงพ่อปากแดง เป็นคนพาเดินไปที่ร้านขายขนมปัง เมื่อเจ้าเฉาก๊วยกินอิ่มแล้ว ก็จะเดินกลับไปนอนใต้แผงที่ขายลอตเตอรี่ ชมรมชาวปากใต้บางนากรุงเทพมหานครจัดงานเลี้ยงการกุศลเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ศูนย์พักรักษาใจเทศบาลตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ชมรมชาวปากใต้บางนากรุงเทพ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์สานสัมพันธ์ การกุศลเพื่อหารายได้ มอบให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช และร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อสมทบทุนในการทำบุญ มอบให้แก่เยาวชนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพิ่มเติมด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ